สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่งตรงกับวัน ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ปีมะโรงนะครับผมวันนี้เป็นวันพระวันนะครับวันเพ็ญนะเป็นวันพระแล้วก็วันเพ็ญด้วยนะครับขึ้น สิบห้า ค่ำ นะก็สวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรทำบุญกันด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะฮะกด save กดหัวใจนะฮะกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของครูบาอาจารย์นะครับผมใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมวันนี้สีมงคลเสริมโชคลาภนะครับก็ได้แก่สีส้มนะครับสีที่ห้ามใช้นะครับวันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนส่วนสีที่เสริมดวงวันนี้จะเป็นสี แดงหรือไม่ก็สีฟ้านะครับผมเลขนำโชคนะครับในวันนี้ได้แก่เลขสามเลขหกเลขห้าเลขเก้าและเลขเจ็ดนะครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย แต่ถ้าคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอยากติดต่ออาจารย์สอบถามรายละเอียดได้ที่นะครับ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ อ่ามาครับผมใครที่ชมจนจบขอให้นะครับพลังงานครูบาอาจารย์จงช่วยนะครับเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับใครที่ นะครับเพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่ใบนี้นะครับสามไม้เท้านะฮะกิจการงานของคุณในวันนี้โดยภาพรวมแล้วท่านบอกว่าเป็นคนที่นิ่งๆนะครับนะกิจการงานของคุณเริ่มมีการต่อยอดแล้วก็นะมีการเพิ่มในเรื่องของงานเข้ามามากขึ้นมากขึ้นนะครับถือว่างานนั้นดีและประสบความสำเร็จด้วยนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้จะได้รับเงินนะครับเนาะจากงานที่คุณทำอยู่อาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ต่อเติมในร้านของคุณด้วยนะครับสุขภาพนะครับช่วงนี้นะให้ดูแลในเรื่องร่างกายการเจ็บป่วยทำงานหนักเกินไปนะครับความรักคนโสดวันนี้คนคุยก็อาจจะมีการขยับสถานะขึ้นมาหรือว่าความรักเริ่มดีขึ้นนะครับคนที่มีคู่ช่วงนี้ก็นะครับจะมีการ พูดคุยกันนะครับหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะครับถือว่าทำให้ครอบครัวมั่นคงครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในบ้านแล้วก็นะอย่าลืมในการไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเติมไฟในตะเกียงอะไรประมาณนี้นะครับไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรครับจะประสบความสำเร็จนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ อืมได้ไพ่สี่ไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับได้รับพรดีๆจากในเรื่องงานนะครับโดยเฉพาะ ความมั่นคงนะครับนะวันนี้งานจะประสบความสำเร็จจะทำอะไรก็จะได้รับความ สำเร็จไปหมดเลยนะครับผมการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะสิ่งที่คุณทำไว้จะได้เป็นลาภเป็นผลได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับคนที่เจ็บที่ป่วยอยู่ก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ถือว่านะความรักมั่นคงนะครับมีคนคุยก็ถือว่ามีโอกาสได้ขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมคนที่มีคู่นะครับความรักเป็นปึกแผ่นนะครับวันนี้ถือว่าได้รับสิ่งดีๆจากคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภอย่าลืมไหว้พระพรหมนะครับ หรือว่านะฮะ ไปไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่สิบไม้เท้านะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะต้องแบกรับแบกปัญหากำลัง คิดวาดฝันในเรื่องของงานที่กำลังจะไปต่อได้ดีนะครับผมนะวันนี้ถือว่านะการทำงานของคุณนั้นเคร่งเครียดแล้วก็จริงจังมากเลยนะครับงานประสบความสำเร็จนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้คุณต้องแบกภาระแบกรายจ่ายที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะครับสุขภาพนะครับในช่วงนี้ให้ระวังอาการปวดบ่าปวดคอนะครับผม ความรักคนโสดในช่วงนี้คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใครนะครับเนาะยังจริงจังอยู่กับเรื่องสิ่งที่คุณรับผิดชอบนะครับคนที่มีคู่ในช่วงนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นนะครับมักจะสู้และทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวให้มีความสุขนะครับเลยแบกอะไรไว้คนเดียวเลยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านนะครับผมนะแล้วก็ปล่อยวางอะไรบทลงมาบ้างวางแผนในเรื่องของการทำงานบ้างนะครับจะได้ดีขึ้นนะครับผมท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ The Sun ครับว้าววันนี้เป็นวันโชคดีของคุณนะนะกิจการงานของคุณวันนี้นะครับอย่าใจร้อนนะครับจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือ งานที่ติดติดขัดขัดก็จะดีขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับถือว่าพ้นทุกข์นะครับสุขภาพนะครับวันนี้ค่อนข้างจะแฮปปี้นะครับนะการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณยังสนุกสนานร่าเริงกับ นะชีวิตโสดของคุณอยู่นะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้นะแฮปปี้มีความสุข ระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนหรือความขัดแย้งการปากไวของตัวคุณเองด้วยนะครับกับครอบครัวเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคและพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับจะได้ร่ำร่ำรวยรวยนะครับผมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่สเตรงนะครับในวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าเก่งนะครับสามารถเอาชนะในทุกๆปัญหาได้โดยใช้ความใจเย็นและความใจดีนะครับทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นในเรื่องของงานของคุณนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับถือว่าจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือความสามารถของตัวคุณเองครับสุขภาพนะครับในช่วงนี้นะแข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะครับความรักคนโสดในช่วงนี้นะด้วยความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนเก่งมักจะมีคนเข้ามาชอบเยอะนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักขอให้คุณนิ่งเข้าไว้นะครับแล้วความรักจะสยบแทบเท้าคุณเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับหรือแม่หรือว่าพระแม่ปารวตีนะครับนะจะได้ผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Death นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานต้องนิ่งเข้าไว้นะครับถึงจะดีการเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่านะยังไม่มีโชคลาภนะครับนะการเงินยังติดขัดอยู่ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังโรคเก่าๆนะครับอาการเจ็บป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับนะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่อยากมีใครยังเจ็บปวดอยู่กับความรักที่มันพังทลายไป คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ให้ระวังความขัดแย้งการทะเลาะหรือการมีปากเสียงนะครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญลงศพนะครับนะถวายเงินให้กับพระสงฆ์เป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ ไหว้พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคก็จะโชคดีนะครับผมนะร้ายกลายเป็นดีครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่ Queen of Wands นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับมักจะได้รับอะไรดีๆเข้ามาเนาะ จะมีการปรับในเรื่องงานได้ยศได้ตำแหน่งใหม่นะครับถือว่าโชคดีการเงินก็เช่นกันนะครับมักจะได้อะไรดีๆจากในเรื่องงานและก็ความสามารถของตัวคุณเองนะครับสุขภาพระวังเรื่องของการทำงานหนักเกินไปมากเกินไปนะครับความรักคนโสดคุณเป็นคนเก่งมีเสน่ห์มักจะมีคนมาชอบเยอะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักปัญหาในครอบครัวพอเอาอยู่นะครับนะ อ่ายังไงก็สามารถผ่านไปได้วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระแม่ ปารวตีหรือพระแม่อุมานะครับจะได้โชคดีร่ำรวยแล้วก็อย่าลืมไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรกันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณที่คอมเมนต์ที่แชร์กันนะครับสวัสดีครับ